คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 19 ธันวาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน Indiana Pacers เปิดบ้านเกนบริดจ์ฟิลด์เฮาส์ตอน 7 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการมาเยือนของ LA Clippers โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Indiana Pacers ครับเป็นโค้ชจอมเก๋าอย่างริกคาสไลวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชของ Clippers คือไทรอนลูครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานล่าสุดของเพเซอร์แพ้มา 3 เกมรวดครับโดยเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับทีมแกร่งในสายตะวันตกแล้วก็แพ้ไปตามสภาพ 109-127 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งเพเซอร์เป็นบรูซบราวน์จูเนียร์17 แต้ม 5 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์เสริมด้วยอารอนเนสมิธ 17 แต้มกับ 5 รีบาวด์ครับและเซนเตอร์ของทีมไมล์เทอร์เนอร์ 12 แต้ม 5 รีบาวด์สุดท้ายเพเซอร์แพ้ไปแบบขาดลอย ส่วนผลงานของ LA Clippers ครับตรงกันข้ามครับตอนนี้ Clippers เองครับก็ชนะมา 7 เกมรวด เกมล่าสุดเปิดบ้านสอนบาสนิวยอร์กนิกส์ไปขาดลอยนะฮะสกอร์สูงมาก 144-122 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นหมาเทพคาวายเลียนาร์ดช่วงนี้คืนฟอร์มครับ 36 แต้ม 7 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เสริมด้วยเทพเจ้าพอจอร์จ25 แต้ม 4 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์ครับและนอร์แมนพาวครับ 16 แต้มกับ 2 รีบาวด์ครับสุดท้าย LA Clippers ยังยอดเยี่ยมครับเก็บชัยชนะได้ 7 เกมรวดติดต่อกันครับ ไปดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้ฝั่งเจ้าบ้านพอยการ์ดน่าจะมีข่าวดีครับไทริสเฮอริเบตันน่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในวันนี้ครับจะได้ดวลกับเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนครับเกมรุกต้องยกให้กับไทริสเฮอริเบตันครับแต่ความเก๋าต้องไปที่เจ้าคราวครับ ชูติ้งการ์ดบัดดี้ฮิลครับมือยิง 3 คะแนนของเพเซอร์จะได้ดวลกับเทเรนซ์แมนครับตำแหน่งนี้ถ้าเป็นการยิง 3 แต้มบัดดี้ฮิลแม่นกว่าครับแต่เทเรนซ์แมนเล่นดุดันครับ Small forward Bruce Brown Jr. ครับตอนนี้ยกระดับตัวเองได้ดีมากครับแต่ต้องดวลกับเทพเจ้าพอจอร์จครับก็ต้องนับว่าเป็นรองพอจอร์จเยอะในตำแหน่ง Small forward ไปกันต่อที่ตำแหน่ง Power Forward Obi Toppin ครับวันนี้จะได้ดวลกับหมาเทพคาวายเลียนาร์ดครับแน่นอนตำแหน่งนี้ไม่ต้องสืบครับคาวายเลียนาร์ดเหนือกว่าเยอะมากครับ ไปที่ตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับเจ้าบ้านไมล์เทอร์เนอร์ครับเล่นดีวันดีคืนครับวันนี้จะได้ดวลกับอีวิซ่าซูบะครับก็น่าจะเป็นตำแหน่งเดียวของคลิปเปอร์ครับที่ดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับตำแหน่งนี้ไมล์เทอร์เนอร์ดูดีกว่า ผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านครับไทริสเฮอร์ลีเบอร์ตันครับก็ต้องเช็ควันต่อวันอาการเจ็บเข่าแต่ข่าววงในบอกว่าน่าจะลงสนามครับ ส่วนจาเลนสมิธครับก็ลงสนามไม่ได้ครับเจ็บส้นเท้า ส่วน LA Clippers ทีมเยือนครับมีปัญหาแค่ตัวสำรองเซนเตอร์เมสันพลัมลี่ครับเจ็บเข่า ผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้ครับผมโชว์โฉมหน้าให้ดูอีกครั้ง Indiana Pacers line-up นี้ประกอบไปด้วยไทริสเฮอร์ลีเบอร์ตัน บัดดี้ฮิลบรูซบาวจูเนียร์โอบี้ท็อปปินไมล์เทอร์เนอร์ ส่วน LA Clippers ครับประกอบไปด้วยเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนเทอเรนซ์แมนพอร์จอร์จคาวายเลียนาร์ดอิวิซ่าซูบัก ดีน่าเพเซอร์ครับอันดับปัจจุบันรั้งอันดับ 7 ในสายตะวันออกครับลงเล่น 24 เกมชนะ 13 แพ้ 11 ครับ win rate ถือว่าเกิน 50% ครับส่วน LA Clippers ครับอยู่ในอันดับ 6 ของสายตะวันตกชนะ 15 แพ้ 10 ครับ วันนี้น่าสนใจครับแฟนบาสจะได้ดูการดวลกันระหว่างไทริสเฮอร์ลีเบอร์ตัน 25.7 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 52% ครับ จะได้ดวลกับมหาเทพคาวายเลียนาตอนนี้ถือว่าดีวันดีคืนครับฟอร์มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ 24 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 51% ครับแล้วก็เล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับคาวาย ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นบาสที่น่าดูอีกหนึ่งคู่ครับเพเซอร์แพ้มา 3 เกมติดต้องมาเจอกับ LA Clippers ที่กำลังยอดเยี่ยมครับกำลังทำสถิติแฟรนไชส์ชนะมา 7 เกมรวดครับถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าและฟอร์มของตัวผู้เล่นครับรวมถึงฟอร์มล่าสุดในรอบหลายๆเกมครับก็ต้องบอกว่าทางด้านทีมเยือนอย่าง Clippers ดูดีกว่าทั้งหมดครับวันนี้ถ้าไม่มีอุบัติเหตุทางการกีฬาครับ Clippers น่าจะชนะไม่ยาก
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ